วันนี้ผมมาพูดอยู่3เรื่องนะครับ3เรื่องนะ ก็คือ Youpik คืออะไรนะครับผม Youpik เป็นแอปพลิเคชัน ขายสินค้าออนไลน์นะครับ เป็นสินค้าบริโภคและอุปโภคนะครับผม เพื่อนๆรู้จักแอป Lazada ไหม แอปShopee ไหม แอป Lazada เนี่ย เป็นของแจ็คหม่าใช่ไหม แอป Youpik ก็เป็นของแจ็คหม่าเหมือนกันครับ เพื่อนๆรู้จักแจ็คหม่าไหม ถ้าไม่รู้จัก ไป search ดูเลยครับว่าแจ็คหม่าเป็นใคร เขารวยมากติดอันดับโลกนะครับ รายได้ตอนนี้ โอ้โห อันดับนี่ สูงมากๆ เงินเข้าบัญชีแจ็คหม่านี่ เป็นวินาทีนะ เป็นวินาทีนะ จะบอกให้ แล้วก็ แอป Youpik เนี่ย กับแอป Lazada เนี่ย เป็นแอปพี่น้องกันนะ ทีมงาน ผู้บริหารนะคุณไม้อ่ะ คุณไม้ เคยบริหารอยู่ที่ Lazada นะ 7 ปีแล้วครับ ทำให้ Lazada มียอดดาวน์โหลดล้านกว่าครั้งครับ เอ้ย 100 ล้านครั้งครับ เยอะแยะมากมายครับผม แล้วตอนนี้คุณไม้มาบริหาร Youpik ครับ พีคไหม Youpik แล้วคุณไม้อ่ะ อยากช่วยทุกคนครับ ดีลกับบริษัทต่างๆเลยนะครับ เอาสินค้ามาลงในแอปนะครับ แล้วก็ contact ทุกอย่างนะครับ จัดโปรโมชั่นทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ในแอป Youpik นะครับผม สุดยอดไหมครับ แล้วก็ แอป Lazada แอปShopee นะครับ เป็นแอปที่ให้คนทั่วไป เข้าไปขายของได้ครับ เห็นไหม ให้คนทั่วไปบริษัทห้างร้าน โอท็อปเนี่ย เข้าไปขายในแอปได้ สินค้าบางตัวก็มีคุณภาพ สินค้าบางตัวก็ไม่มีคุณภาพ สินค้าบางตัวสั่งแล้วไม่ได้ของ สั่งแบบนี้ได้อีกแบบ จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่เป็นแล้วแต่กรณีนะ แล้วแต่ร้านนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค และ แอป Youpik เป็นแอป ที่ดีลกับบริษัท โดยตรงกับโรงงานโดยตรงครับ เพื่อนๆที่อยากซื้อสินค้าในราคาถูกนะครับ ต้องแอป Youpik ครับ เพราะว่าแอป Youpik เนี่ยถูกกว่าสินค้าที่วางขายตามตลาดนัดตามข้างนอกทั่วไปอ่ะ 30-70% ครับ มั่นใจได้เลยว่าถูกกว่า ไปเทียบดูได้เลยครับ นะครับ แล้วก็เป็นแอปที่มีสินค้าเยอะแยะมากมายครับ ตอนนี้นะแบรนด์สินค้าต่างๆเนี่ย เข้ามาเต็มเลยครับ ประมาณ 200 กว่าบริษัทแล้วนะครับผม และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สินค้าในแอปนะ ในแอป Youpik เนี่ย มันจะมี 2 ประเภทนะครับ เข้าใจตรงกันนะ มี 2 ประเภทนะ เป็นสินค้าในประเทศไทย สินค้าในประเทศไทยก็คือ บริษัทในประเทศไทยนี่แหละนะครับ การจัดส่งก็ในกรุงเทพก็ในกรุงเทพและปริมณฑลนะ ประมาณ 1-2 วัน 3 วันประมาณเนี้ยก็ถึงแล้ว ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ประมาณ 4-5 วัน หรือเร็วกว่านั้นนะครับ อยู่ที่การเดินทางของบริษัทขนส่งนะ โอเค แล้วก็ส่วนที่2 สินค้าต่างประเทศนะครับ สินค้าต่างประเทศเนี่ย แบ่งออกเป็น2ประเภทนะ แบ่งออกเป็น2อย่างนะ อย่างแรกก็คือสต็อก สินค้าต่างประเทศที่สต็อกในประเทศไทย ก็คือสินค้านำเข้ามาแล้วก็มาสต็อกไว้อะ แล้วก็ขายในแอป Youpik อันเนี้ยใช้เวลาจัดส่งประมาณ 7-14 วัน 7-14 วันนะครับ เข้าใจนะ โอเค แล้วอีกอันนึงเป็นสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศเลย ส่งจากเยอรมัน ส่งจากอเมริกา ส่งจากรัสเซีย ส่งจากประเทศจีน ฮ่องกง เกาหลี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่งมา มันมีหลายประเทศนะครับ ก็อันนี้นับไปเลยครับ 15-25 วัน 15-25 วันนะครับ และสินค้าทุกชิ้นที่อยู่ใน Youpik นะ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ เข้าใจนะ เก็บเงินปลายทางได้ ถ้าเป็นสินค้าแอปอย่าง Lazada อย่าง Shopee อย่างเงี้ย ถ้าเป็นสินค้าต่างประเทศจะเก็บเงินปลายทางไม่ได้ มันแล้วแต่ไง แล้วแต่ บางกรณีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ แต่แอป Youpik ได้ครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ อย่างกล้องเว็บแคมตัวนี้ครับของผมนะครับ ผมก็สั่งจากประเทศจีนนะ อันนี้ประมาณ 20 วัน ผมนับเลยประมาณ 20 วัน ตัวนี้มันราคา 200 กว่าบาทนะครับ เป็นความคมชัด HD 480p นะครับ มีอีกตัวหนึ่งที่ว่าคุณภาพดีกว่านี้นะครับ ประมาณ 500 กว่าบาทครับ เป็น 1080p มีขายอยู่ในแอป Youpik นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพชัดไหม ที่เพื่อนๆเห็นผมอยู่ตอนนี้นะครับ ภาพคมชัดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูย้อนหลังนะ ผมดีใจกับคุณด้วย คุณได้เจอขุมทรัพย์ที่ดีมากๆ กับแอป Youpik นะครับ สมมติว่าเพื่อนๆนะครับ สมัครเข้ามานะครับ สมัครเข้ามาเป็นผู้ใช้แอป Youpik เพื่อนๆจะได้ซื้อสินค้าในราคาถูกกว่าข้างนอก 30-70% นะครับ สินค้าก็มีหลากหลายมาก มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องประดับของกินนะครับผม มีทุกอย่างเลย แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือนะครับผม ไปเลือกดูครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ตอนนี้ทางแอปก็เริ่มนำสินค้าเกี่ยวกับวงการพวกเรา <laughs> เรียกวงการที่ทำคลิปทำคอนเทนต์น่ะ เอามาขายแล้วครับ มีไฟ มีกล้อง มี โอ้ย มีหลายอย่างเลยครับ GoPro ก็มีครับ มีหลายอย่างเลยครับ ตัวไม้กันสั่นก็มีนะ พอเข้าใจนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้เลย ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจนะครับ สมัครเป็น Youpiker Youpiker นะ โอเค แม่ ผมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ลืมเลยใช่ไหมสมัครเป็น Youpiker ตอนนี้นะ 999 บาท แล้วก็จะมี คูปอง 1,000 บาทมอบให้ครับ ลองไปศึกษารายละเอียดดูนะครับ เหมือนเพื่อนๆได้ของมาใช้ฟรีๆอ่ะนะ ซื้อตอนนี้นะ แต่ตอนอนาคตข้างหน้าผมไม่รู้นะว่าจะมีโปรโมชั่นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเพื่อนๆตัดสินใจซื้อตอนนี้ ก็จะได้คูปอง 1,000 บาท เป็น Youpiker แล้วดียังไง ดียังไง ตอนนี้เพื่อนๆสมัครเข้ามาแล้วใช่ไหม โดยที่ใช้รหัสของผมข้างบน หรือว่าใช้รหัสของทีมงานผมที่อยู่ในคอมเมนต์ข้างล่างนะ สมัครเสร็จแล้วเป็นผู้ใช้แอป ก็เลือกซื้อไป เลือกซื้อสินค้าที่เพื่อนๆชอบนะ ซื้อ พอวันใดวันหนึ่งนะ เพื่อนๆอยากมีรายได้นะ ก็เข้าไปตรงเมนูข้างล่างที่เขียนว่า Youpiker นะ Youpiker กดเข้าไป แล้วก็จะเข้าไปตรงหมวด Youpik Choice เลือกสินค้าซื้อ เลือกซื้อสินค้า1ชิ้น ราคา 999 บาทนะ แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีคูปองให้หรือเปล่านะ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อตอนนี้นะ ตอนนี้เลยอ่ะ ก็จะได้คูปอง 1,000 บาท พอมีรหัสแล้ว เพื่อนๆทักหาผม ทัก inbox เลยนะครับ ถ้าใช้รหัสผมนะ ทักหาผมนะ ใน inbox ถ้าใช้รหัสของทีมงานพี่เอกนะ ที่อยู่ข้างล่างอ่ะ ให้ทักไปหาเขาเลยนะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ ถ้าสมัครเป็น Youpiker แล้วนะ ทักไปเลย แล้วก็หรือเพื่อนๆสมัครติดตั้งแอปแล้วใช้รหัสของผมเนี่ย เป็นผู้ใช้แอปธรรมดานี่แหละ ก็ทักหาผมได้ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับผมก็จะพาเข้ากลุ่มนะครับ พาเข้ากลุ่ม พอเพื่อนๆตัดสินใจสมัครเป็น Youpiker ปุ๊บ ก็ทักหาผมอีกรอบ ผมจะพาเข้ากลุ่มเรียนรู้นะครับ พาเข้ากลุ่มเรียนรู้เป็นกลุ่ม VIP นะครับ กลุ่ม VIP เป็น VIP แล้วดียังไง ดีตรงที่ว่า พอเพื่อนๆซื้อสินค้าเนี่ย เพื่อนๆได้เงินคืนเลยนะ แต่ตอนนี้ถ้าเพื่อนๆสมัครแล้วเป็นผู้ใช้แอปอย่างเดียว เพื่อนๆซื้อได้อย่างเดียวไม่มีรายได้นะ เข้าใจนะ ไม่มีรายได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆ ซื้อสินค้า Youpik Choice 1 ชิ้น ราคา 999 บาท เพื่อนๆจะมีรหัสเชิญ เราเพื่อนๆก็สามารถซื้อสินค้าในแอปเนี่ย ได้เลย แล้วก็ได้เงินคืนด้วย แล้วแชร์สินค้าในแอป แชร์สินค้าในแอป ออกไปที่ Facebook ที่ LINE ที่ Instagram หรือในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วมีคน กดลิงก์ แล้วเข้าไปสั่งซื้อ เพื่อนๆก็จะได้รับค่าคอม เข้าใจนะ ตรงนี้นะ จะได้รับค่าคอม ง่ายๆเท่านี้เอง แนะนำวันละคนสองคน แนะนำให้เขาใช้แอป เข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ให้เขา เราต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ พอเราเป็น Youpiker เสร็จใช่ไหม พี่เอกเราทักมาหาพี่เอก พี่เอกก็จะพาเข้ากลุ่ม พอพาเข้ากลุ่มก็เข้าไปเรียนรู้ อย่างแรกเลย เพื่อนๆต้องขายให้เป็น หนึ่งต้องขายให้เป็น นะ ต้องขายให้เป็น ขายสินค้าในแอป Youpik ขายได้ก็ได้ค่าคอม นะ ต้องขายให้เป็นก่อน พอขายเป็น แล้วเสร็จ เราค่อยไปสอนลูกทีมเรา สอนลูกทีมเราให้ขายเป็น สเต็ปเป็นแบบนี้นะ ขายไม่เป็นไม่เป็นไร มีสอน แล้วก็ทำตามง่ายมาก ไม่ยากเลยนะ เข้าใจนะ แล้วยังมีเรียน mindset เรียนโอ้ยเรียนหลายอย่างเลย เรียนหลายอย่างมากๆ มานั่งนานๆเริ่มเมื่อยครับ แล้วก็ สิ่งที่ พี่เอกสอนนะ ก็คือ ข้อ3นะ ต้องทำอย่างไรบ้าง พอเพื่อนๆเป็น Youpiker แล้ว นี่ติ้งต่างนะ ติ้งต่างพอเพื่อนๆเป็น Youpiker แล้วนะ เพื่อนๆต้องเข้าไปเรียนรู้การขาย เรียนรู้ mindset แล้วก็ ถ้ามีลูกทีมนะ ตั้งแต่1คนขึ้นไปอ่ะ ให้เพื่อนๆอ่ะไปสร้างกลุ่มเป็นของตัวเอง เป็นสร้างกลุ่ม LINE สร้างกลุ่ม Facebook แล้วเราสอนเขา สอนให้เขา ทำเหมือนเราทำเหมือนเรา ถ้าเราทำเป็นเขาสอนเขาให้เป็น พอเขาทำเป็นแล้วเดี๋ยวเขาไปสอนคนต่อ มันจะเป็นแบบนี้นะ สอนต่อๆกัน พี่เอกเป็นละ พี่เอกก็สอน สอน พอเป็นละ น้องก็ไปสอนต่อ แค่นี้เอง เราเป็นผู้ให้ เราเป็นผู้ให้ พอเขาขายเป็นรายได้เข้าหาเขาจริงไหม จริงไหม รายได้ของเขา เขาก็ได้ น้องขายได้ น้องก็มีรายได้ นี่มันดีอย่างนี้เลย นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะ เราจะมาคุยกัน อีกหลายเรื่องเลย มาปลดล็อกกันนะครับ วันนี้ โอ้โห ต้องขอโทษมากๆเลย เมื่อกี้ผิดพลาด ไม่เปิดเสียงใหม่